สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาจัดเจอกับคนดอยอีกเช่นเคยครับ ก็วันนี้จะว่าจะมาตามหาปลาช่อนครับแต่ ไม่รู้ว่าจะได้ตัวไหมตอนนี้ก็สิบโมงละ เพิ่งออกเอ่อจากบ้านมาถึงหมายนี่ หมายหมายก็สวยนะครับแต่ดูเหมือน ชาวบ้านเขาจะหาบ่อยครับ ทางเดินนี่โล่งเลย โอเคเดี๋ยวไปลุยกันเลย ไป สวัสดีตอนสายๆอีกครั้งนะครับท่านผู้ชม ย้ายจากหมายนู่นมาหมายนี้นะครับ ดูจากสภาพแล้วโอ้โห ไม่น่ารอดนะท่านผู้ชม ไม่น่ารอดเลย ไม่รู้ว่ามีตัวไหม ลองดูว่าจะมีตัวไหม น่าจะเจอเซียนเขาเอาไปหมดแล้วมั้ง แดดออกแล้วร้อนแล้วก็ต้องตื้อนะครับสิบเอ็ดโมงแล้ว ปลามันจะ กัดยากหน่อยครับ มันจะไม่เหมือนตอนเย็นๆแล้วก็ตอนเช้าๆนะ ตอนเช้าตอนเย็นนี่มันจะกัดดีกว่า ไม่มีตัวเราก็ย้ายนะครับท่านผู้ชม จะลองตีไปเรื่อยๆครับท่านผู้ชม ดูกันยาวๆไปเลย ไม่รู้โอ้กัดท่านผู้ชม ไม่โดนนะกัดเยอะไม่โดนนะ กระโดดกัดไปเลย ดูมากตัวนี้ไซส์ สามขีดน่าจะมีอยู่ ไม่รู้ว่าในกล้องเห็นไหมกระโดดกัดไปเลย ดูมาก กัดอีกสักครั้งไหม โอ้ โดดกัดเลยครับตัวนี้ ขอดูเหยื่อกัน ใบไม้ติดครับ มันอยู่ช่องนี้แหละ โอ้โหไม้แตกเลยอย่างนี้ กันครับท่านผู้ชมดูอยู่ครับมันมีไซส์อยู่ครับท่านผู้ชมโอ้เนื้อมันจะโอ้ใหญ่อยู่ครับท่านผู้ชมดูครับโอ้ มีไซส์ครับโอ้ยกลืนลึกเข้าไปเลย ไม่ต้องกลัวหลุดแล้วอย่างนี้โอ้โห ไซส์ครึ่งโลมีครับท่านผู้ชม โอ้โหไซส์ครึ่งโลครับ เนื้อไซส์สามสิบขีดเมื่อกี้ตัวนี้กัดนั่นแหละ
Okay.
โอ้ไซส์สวยเลยท่านท่านผู้ชม โอ้ ดูเหยื่อนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเหยื่อ ส่งแค่แป๊บเดียวสองวิได้อยู่ เข้าไปเต็มๆเลยท่านผู้ชมโอ้
Okay.
งัดกระเด็นขึ้นมาเลย สายที่ผมใช้วันนี้ก็เป็น พี อี สามนะครับ พอดีวันนั้นผมว่าผมจะไปเล่นปลาชะโดครับผมเปลี่ยนสาย โอ้สุดยอดมากเต็มแรกมาแล้วนี่ว่าวันนี้จะไม่ได้เจอตัว โอเคสุดยอดมากครับท่านผู้ชม ขอฝากกดติดตามและกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับโอเคสุดยอดมาก เดี๋ยวรอดูตัวต่อไปครับว่าจะมีไหมโอเคลุยกันต่อ ติดใบไม้อีกเดี๋ยวขึ้นใบไม้ ครับท่านผู้ชมตัวนี้ อยู่ครับท่านผู้ชม อืมไซส์ใหญ่มากครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชม ไล่กัดเหยื่อตุบตับตุบตับไปหลายที่อยู่ ชะลอเหยื่อแล้วก็เคาะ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 ครับ เป็นไงเรียบร้อย V ห้า เต็มเต็มไปเลย
Okay.
สายหน้าวันนี้ผมใช้เป็น สี่สิบปอนด์นะครับ สาย พี อี สาม <laughs> ที่จริงมีใช้สาย พี อี หนึ่ง พี อี สอง ก็ได้ครับแต่ว่า วันนั้นผมว่าผมจะไปเล่นชะโดนะครับก็เลยเปลี่ยนเป็นสาย พี อี สาม เลย โอเค เดี๋ยวมันดูตัวปลากัน วันนี้ผมจะเก็บไว้นะครับถ้าไม่กินเดี๋ยวผมก็จะเอาไปปล่อยบนดอยนะโอเค สุดยอดมากครับท่านผู้ชมขอฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ
Okay.
เดี๋ยวปลดให้ดูเลยโอเค ปลดง่ายไหม สุดยอดมาก